สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบพามาเลาะเบิ่งงัวนะพี่น้องตำบลเกาะหลักนะครับอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องกำลัง ไล่งัวไปนะครับ ไปเลี้ยงนะครับเพิ่นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับใน ป่าบักพร้าวนะครับพี่น้อง เลี้ยงเพื่อให้มันกินหญ้านะครับนำสวนบักพร้าวนะครับ ใครสิบ่ได้ ตัดนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องมีหลายตัวอยู่นะครับ ก็เป็นฝูงเล็กๆฝูงหนึ่งนะครับพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับใครไป พูดคุยกับเจ้าของนะครับ
อีแพะเดินยังแพะ ยังอีกยังอีก แน่
นี่นะครับพี่น้อง
ขายต่อยฟัง
นะครับ
ขายต่อยฟัง
ไปเลยครับผม
เราต้องจากข้างหน้าแล้วออกตัวออกฟัง
ครับผม
เดินช้าอยู่เลยแพะ
ไปเดี๋ยวบ่าวม็อบตามหลังไปนะครับพี่น้อง
เอาไปทำเกี่ยวกันเรียนเหรอ
นะครับ
เอาไปทำเกี่ยวกันเรียนเหรอ
เปล่าครับถ่ายลง YouTube ครับเผื่อให้คนใหม่ๆได้ศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับ
เรานี่เรียกว่าเลี้ยงตามธรรมชาติ
ครับ
ดูแล้วเปิดทั่ว แต่ครูอื่นไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ครูต้องไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
นี่ไม่ได้เปิดหรอก ไม่ได้ประตูมันขวางทางเลย
อ๋อ อ๋อปล่อยเป็นล็อกเป็นล็อกเลยนะครับพี่น้อง
ไปได้ไปเลยไปริมทางนี้ได้
ครับผม
ไป
ไปก่อนเลยครับป้าไปก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะดู
อ๋อ ใจดีนะครับพี่น้องคนภาคใต้ก็ใจดีนะครับ บ่าวม็อบมาเลาะมาขอถ่ายเพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นกันเอง อืม เพิ่นก็ปลูกมะพร้าวขายนะครับพี่น้อง ป้าเลาว่า ดีกว่าจ้างคนมาตัดหญ้านะครับได้ ทั้งปุ๋ยนะครับพี่น้องได้ หญ้าในแปลง มะพร้าวนะครับก็ บ่รกนะครับพี่น้องบ่รกบ่ยาวนะครับ ก็ได้ผลประโยชน์นะครับหลายอย่างนะครับจากการเลี้ยงวัวนะครับ น่าจะลงแปลงนี้แหละนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ มาว่าพายางเบิ่งนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ ชาโลเล่ลูกผสมนะครับพี่น้องเป็นงัวที่ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ อัตราการแลกเนื้อสูงนะครับพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> อาจจะมียี่สิบกว่าตัวได้นะครับ <laughs> ห่าวนะครับพี่น้อง นี่สังเกตได้ว่าหญ้านี่บ่ยาวเลยนะครับ ก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับพี่น้อง แบ่งเป็นล็อกในการปล่อยนะครับเลี้ยง เลี้ยงธรรมชาติเลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง สะออนนะครับเนี่ยโอ้ ลูกตัวผู้หลายนะครับชุดนี้ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิสัมภาษณ์ เจ้าของให้ ให้พี่น้องได้ฟังนะครับ สวัสดีครับ